สวัสดีค่ะครูหนิงนะคะ นักกายภาพบำบัดประจำศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุทัยธานีค่ะ วันนี้ครูหนิงจะมาสอนเรื่องการทรงตัวในท่านั่งนะคะ ค่ะ วิธีการจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปชมกันได้เลยค่ะ
อันดับแรก เราต้องจัดท่านั่งให้เด็กนั่งหลังตรง โดยให้นั่งบนเก้าอี้ที่มีพนักพิงเพื่อความปลอดภัย กางขาออกเล็กน้อย หรือกว้างเท่ากับช่วงไหล่ เท้าทั้งสองข้าง วางราบกับพื้น เมื่อจัดท่านั่งได้แล้ว ให้เรานำของเล่นที่มีสีสันสดใส หรือจะเป็นของเล่นที่มีเสียง จำนวนสองชิ้น มาถือไว้ที่มือทั้งสองข้าง เพื่อจะเป็นการกระตุ้นให้เด็กมองตามและให้ความสนใจ จากนั้นให้เรานำของเล่นที่ถือไว้ เคลื่อนไหวไปตามทิศทางต่างๆ เพื่อให้เด็กเอื้อมมือมาแตะทั้งด้านบน ด้านล่าง ด้านข้าง หรือจะเป็นแนวเฉียง โดยยกสลับกันทีละข้างซ้ายขวา โดยในครั้งแรกเราอาจจะขยับของเล่นให้เด็กแตะใกล้ๆตัวก่อน เมื่อเด็กทำได้ดีเราจึงเพิ่มความยากโดยการขยับของให้ไกลขึ้น แต่ข้อสำคัญก็คือ ผู้ปกครองจะต้องประเมินความสามารถของเด็กว่าทำได้ประมาณไหนแล้วปรับระยะการเอื้อมที่เด็กสามารถทำได้ เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ การฝึกนี้นอกจากจะช่วยเรื่องการทรงตัวแล้ว ยังเป็นการฝึกการทำงานของการประสานสัมพันธ์ของมือกับตา และการฝึกกะระยะอีกด้วยนะคะ
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการฝึกการทรงตัวในท่านั่ง ฝากผู้ปกครองนะคะนำไปฝึกให้กับเด็กๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูหนิงต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ